<laughs> ถ้าจะอร่อย สวัสดีค่ะสะใภ้อีสานแห่งดินแดนผักผลไม้ญี่ปุ่นนะคะ
ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเก็บลูกพรุนดิบกันค่ะ
อันนี้คือพรุนพันธุ์เล็กนะครับ ชื่อทัวซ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 ัว ส่วนนี่พรุนพันธุ์ใหญ่ ชื่อพระพุพราย <laughs> พระพุพราย <laughs> ออกเสียงภาษาญี่ปุ่นอาจจะไม่ชัดนะทุกคน ลูกมันก็จะต่างกันนี่ เห็นไหมคะ พันธุ์นี้มันยังโตไม่เต็มที่นะ อันนี้พันธุ์นี้โตเต็มที่แล้ว ลูกมันก็จะประมาณนี้ต่างกันอย่างนี้ เดี๋ยวจะขอชิมให้ทุกคนดูนะคะ สดๆจากกิ่ง อืม อืม สำหรับคนชอบเปรี้ยว อันนี้คือเปรี้ยวกว่าแอปเปิลอีก <laughs> เปรี้ยวกว่าแอปเปิลแล้วออกเปรี้ยวเลย เปรี้ยว อันนี้เหมือน เหมือนอะไรอะ อร่อยเฉยทุกคน อร่อย ขออนุญาตคายเม็ด มันมีเม็ดข้างใน แต่มัน มันออกเปรี้ยว เหมือนอะไรอะ นึกไม่ออก ตอนนี้ นึกไม่ออก เฮ้ย แต่มันอร่อยอยู่นะ เฮ้ย ใช้ได้ <laughs> อร่อยเลย เอาอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่บ้านบอกว่ามันแข็งนะ จะกินเหรอ มันไม่แข็งนะ มันจะออกนิ่มๆ เหมือนอะไรบ้านเรา นึกไม่ออก เดี๋ยวนึกออกแล้วจะมาบอกนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เก็บก่อนนะ เหมือนเด็ดสดๆเลยนะคะ เดี๋ยวลงตะกร้าก่อน เสียดายนะคะ ลูกมันเริ่มใหญ่แล้ว มันโตแล้วอะ ดูลูกมันน่ะ มันน่ากินมาก เดี๋ยวเอาไปให้ดูใกล้ๆนะคะ เหมือนอะไรนะที่ นี่เห็นไหมคะ บ้านเราเหมือนอะไรไม่แน่ใจ กินแล้วเหมือน อร่อยนะคะ เดี๋ยวกินให้ดูใกล้ๆ ฟังเสียงนะคะทุกคน เช็ดก่อน <laughs> ไม่ล้างเลยนะ <laughs> อืม อืม อันนี้เปรี้ยว เปรี้ยวใจมาก เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวเลยอะ อืม อืม เก็บก่อนนะคะ หูเปรี้ยว ตื่นเลยค่ะ เยอะมากนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูกิ่งใกล้ๆนะ กิ่งหนักมาก เดี๋ยวลองยกดูจะยกได้ไหม หนักแล้วก็ดกมากด้วยนะ ไม่ยกไปนะคะ หนัก ดูกันใกล้ๆเลย นี่หน้าตาลูกพรุนนะคะ นี่ลูกพรุนหน้าตาแบบนี้ สดมากนะทุกคน มีคนทักว่ามันขายได้นะ พรุนดิบก็ขายได้นะ เราก็เอ๊ะ เราก็ยังไม่เคยชิมอ่ะเนาะ เมื่อกี้ชิมแล้ว เออ มันขายได้ต้องถูกใจคนไทยคือเปรี้ยวมาก เปรี้ยวเลยอ่ะ เปรี้ยว แอปเปิลว่าเปรี้ยว เปรี้ยว แอปเปิลเปรี้ยว แต่แอปเปิลก็มีความฝาดอยู่ในเปลือกอยู่ในอะไรอย่างเงี้ย เออ แอปเปิล จะลดฝาดได้คือต้อง หั่นแล้วก็แช่ แช่น้ำเกลือนะ หายอยู่ รสฝาดหาย แต่อันนี้ไม่มีรสฝาดเลย เปรี้ยวเลยอ่ะ เปรี้ยวเลย เหมือนอะไรยังตอนนี้ยังนึกไม่ออก แต่มันอร่อยมาก แต่มันเปรี้ยวเลยค่ะ ใครชอบแบบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนี่คือลูกพรุน แนะนำลูกพรุนเลยนะ เฮ้ยแต่มันอร่อยมาก มันดี อันนี้มันดี เฮ้ย มันดี เฮ้ย อันนี้เหมาะกับการจิ้มพริกเกลือ แบบกัดเข้าไปแล้วมันน้ำน้ำน้ำในลูกพรุนมันแตกฉ่ำชิบเลยโอ้ย เดี๋ยวมันมาดูกันว่า ลูกพรุนกิ่งนี้นะคะ กิ่งที่หักกิ่งนี้ จะได้พรุนทั้งหมดกี่กิโลเนาะเดี๋ยวเอากลับไปชั่งดู เด็ดไปแล้วก็อยากกินไปด้วย <laughs> เดี๋ยวจะกินให้ทุกคนดูอีกรอบนึง เช็ดก่อน ขอเช็ดก่อนแป๊บนึงนะ ไม่ล้างด้วยนะ <laughs> เช็ดแล้ว เช็ดแล้วนะ จากสวนนะ อันนี้เปรี้ยว เนื้อเนื้อเวลากัดแล้ว มันเหมือนอะไรไม่รู้ ของไทยอ่ะ มีอยู่ แต่นึกชื่อไม่ออก น่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวเลยอันเนี้ย เปรี้ยว แต่เราบางคน ชอบเปรี้ยวไง อือหือ อันนี้เด็ด อืม เปรี้ยวเลยอ่ะ อร่อยเลย อ๋อ เข้าใจแล้ว ทำไมมีคนชอบลูกพรุนดิบ เพราะว่ามันเปรี้ยว เปรี้ยว อร่อย เห็นไหม ลูกขนาดนี้นะ อันนี้พูดพันพันนี้ลูกไม่ใหญ่ ขนาดลูกไม่ใหญ่นะเนี่ย ได้เป็นตะกร้าแล้วนะคะทุกคน นี่คือทั้งหมดที่เก็บได้หนึ่งตะกร้า
และหลังจากที่เราเก็บลูกพรุนดิบเรียบร้อยนะคะ ก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาดูพรุนที่พร้อมที่จะสุกก่อนเพื่อนเลยนะคะ อันนี้คือชื่อว่าอาลีลีบานะคะ ชื่อพรุนชื่อว่าอาลีลีบา <laughs> ตอนนี้กำลังเริ่มติดสีแล้วนะคะ เริ่มสีม่วงขึ้นม่วงขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนจากสีเขียวก็จะออกเป็นสีม่วงๆ เดี๋ยวรสชาติจะหวานแค่ไหน เดี๋ยวสะใภ้จะพากินนะคะ